ค่ะ นี่เขา มาเอาหญ้าเนเปียค่ะพี่น้อง หญ้าเนเปีย มีวิตามินสูงเนาะค่ะ โปรตีน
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 โปรตีนสูงลาบวัววันนี้
เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยกันเลยค่ะพี่น้อง
ลาบวัว
ภาษา อีสาน กินลาบงัวเนาะค่ะ อ่อนๆกันเลยค่ะพี่น้อง ยี่สิบมัดกันเลยค่ะมื้อนี้ ตัดไปอีกยังอีกอีกมัดหนึ่งค่ะ ตัดเพิ่มไปอีก เมื่อวานกินมาม่า กินมาม่าแห้ง มื้อนี้กินลาบงัวเนาะค่ะ กินลาบงัวกันเลยน้องงัวของเฮา แปลง ยาวๆกันเลยค่ะ แปลงยาวๆกันเลย ตัดแดด ใดเขาก็มัดเนาะค่ะ มัด เอาขึ้นรถกันเลยค่ะพี่น้อง นี่ได้กินลาบงัวเลยค่ะ อย่างแซ่บๆกันเลยหนองงัวของเฮา
แบกที่
พี่น้องเฮาเอายางค่ะตลาดยางค่ะมื้อนี้ สหกรณ์เพิ่นเปิด รวมยางเนาะค่ะ ตอนนี้เฮาก็มัดกันเลยค่ะ มัดแล้วก็แบก แบกเอาไปใส่รถ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลผลิตที่เฮา ได้หลายมัดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เป็นแปลงยาวๆกันผุดไปเลยค่ะพี่น้อง ยาวๆกันไปผุดเลย ตัดแล้วเขาก็มัดใส่รถค่ะ เดี๋ยวเขากับสิพาพี่น้องเขาไป เอาไปให้น้องงัวเขาเนาะค่ะ อันนี้คือ ผลผลิตที่เขาตัดได้เนาะค่ะ หญ้าเนเปียโปรตีนสูงค่ะพี่น้อง ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ